เพื่อนๆ วันนี้เราเลิกงานมาเราได้ยำปลาดุกฟูเพื่อนๆ ยำปลาดุกฟู น่ากินมากเลย เราหิวด้วยร้อนด้วย วันนี้อากาศร้อนมาก เราเดินขึ้นห้องมาเราได้สปอนเซอร์ขวดหนึ่งแล้วก็น้ำแข็ง แล้วก็ได้ เขาเรียกอะไร ไส้กรอกที่เขาใส่วุ้นเส้นข้างในนะเขาเรียกอะไรไส้กรอกเนาะเพื่อนๆเนาะไส้กรอกอีสานเนาะที่มีวุ้นเส้นข้างใน ยายกบได้วุ้นเส้นมาสองไม้แล้วก็ ยำปลาดุกฟู สปอนเซอร์แล้วก็น้ำแข็งตอนแรกว่าจะกินน้ำแข็งใสแต่เห็นร้านค้าเขาเก็บของแล้วเรามากินยำปลาดุกฟูกันเพื่อนๆน่าอร่อยมาก นานนานมากแล้วที่ยายกบไม่ได้กิน อร่อยเพื่อนๆมะม่วงกำลังพอดี ไม่เปรี้ยวมาก น้ำยำอร่อย เคี้ยวโดนพริก ก็รู้จะเผ็ด เคี้ยวโดนพริกที่เขาซอยๆมาเดี๋ยวนี้ยายกบกินเผ็ดไม่ค่อยได้ อร่อย